สวัสดีครับน้องๆ พบกันอีกครั้งนะครับกับคุณครูโรเซฟนะครับ วันนี้คุณครูจะพาน้องๆมาฝึกฝนการอ่านภาษาไทยนะครับในชุดมานะมานีน้องๆมีหนังสือชุดนี้กันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะครับ บทที่ 19 อ่านตามครูนะครับ มานะ เดิน เข้า มา เสื้อ ของ เขา ดำมอม หน้าตา ก็ มอม พอ เจ้าโต เห็น มานะ ก็ ดีใจ โผ เข้า ไป หา จน มานะ ล้ม ลง นอน แผ่ โต จะ เลีย แก้ม มอม ของ มานะ แม่ ดุ โต ต่อไปครูจะอ่านอีกครั้งนะครับต่อไปครูจะอ่านเร็วขึ้นด้วยนะครับอ่านตามครูนะครับ มานะเดินเข้ามา เสื้อของเขาดำมอม หน้าตาก็มอม พอเจ้าโตเห็นมานะ ก็ดีใจ โผเข้าไปหา จนมานะล้มลงนอนแผ่ โตจะเลียแก้มมอมของมานะ แม่ดุโต เปิดหน้าต่อไปครับ ไม่ ให้ เลีย และ ไล่ มัน ไป แม่ ว่า อย่า ให้ โต เลีย นะ ไม่ ดี มานะ ก็ เชื่อ ฟัง แม่ ให้ มานะ ไป ล้าง มือ ล้าง หน้า มานะ ก็ ทำ ตาม ต่อไปอ่านอีกครั้งนะครับ ครูจะอ่านเร็วขึ้นนะครับ ไม่ให้เลีย และไล่มันไป แม่ว่า อย่าให้โตเลียนะ ไม่ดี มานะก็เชื่อฟัง แม่ให้มานะไปล้างมือล้างหน้า มานะก็ทำตาม ต่อไปมาดูแบบฝึกนะครับ แบบฝึกที่1นะครับ อ่านตามครูนะครับ ลอเอียเลีย มอเอียเมีย ปอเอียเปีย สอเอียเสีย ต่อไปนะครับ เสียมอเสียม เจียมอเจียม เทียมอเทียม ต่อไปนะครับ ลอมอลม งอมองม นอมอนม รอมอรม จอมอจม ดอมอดม อมออม คอมอคม ชอมอชม ขอมอขม สอมอสม มาดูแบบฝึกที่2นะครับ จะเป็นการเปรียบเทียบเสียงสะกดนะครับซึ่งเป็นสะกดงองูนอหนูและมอม้านะครับ เดี๋ยวอ่านตามครูนะครับ ชางอช้าง ชานอชาน ชามอชาม ช้างชานชาม เรืองอเรือง เรือนอเรือน เรือมอเรือม เรืองเรือนเรือม เสียงอเสียง เสียนอเสียน เสียมอเสียม เสียงเสียนเสียม มองอมอง มอนอมอน มอมอมอม มองมอนมอม ลองอลง ลอนอลน ลอมอลม ลงลนลม ต่อไปมาดูแบบฝึกที่3นะครับเป็นการผันคำที่สะกดด้วยมอม้านะครับ อ่านตามครูนะครับ ปอมอปอม ปอมเอกปอม ปอมโทป้อม ปอมป่อมป้อม ยอมอยอม ยอมเอกย่อม ยอมโทยอม ยอมย่อมยอม แกมอแกม แกมเอกแกม แกมโทแก้ม แกมแกมแก้ม ลอมอลม ลมเอกล่ม ลมโทล้ม ลมล่มล้ม หามอหาม หามเอกหาม หามโทห้าม หามหามห้าม งามมองาม งามเอกงาม งามโทงาม งามง่ามงาม ไปหน้าต่อไปนะครับ มาดูแบบฝึกที่ 4 นะครับ แบบฝึกที่ 4 ให้อ่านตามครูเลยนะครับ ถาม หาม สาม งาม นาม ยาม ตาม ชาม ต่อไปนะครับ ย้อมสี งามดี สีส้ม ลมพัด เลียมือ ถือเสียม เจียมตัว นมวัว ตัวเมีย เสียใจ ไร่ส้ม ล้มลง กางร่ม ต้มแกง ลองชิม ส้มโอ มะขาม ขอถาม สามล้อ ข้างแรม แก้มมอม ยอมแพ้ นอนแผ่ แม่ห้าม ข้อห้าม หามของ มีดคม ห่มผ้า ช้อนส้อม หัวหอม
เป็นไงบ้างครับ ฟังกันทันไหม ถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่เปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะเปิดมากกว่านั้นก็ได้ ฝึกฝนบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเก่งไปเองครับ แล้วก็อย่าลืมคลิกติดตามแล้วก็คลิกแชร์ให้คุณครูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ